สวัสดีครับนักเรียนสายชั้นป .5 นะครับ นี่ก็จะเป็นคลิป สุดท้ายในภาคเรียนที่1นะ2564นะครับหลังจากที่เราได้เรียนมาเนี่ย วิชาสุขภาละศึกษาเนี่ยคุณครูก็จะขอสอบทดสอบแล้วกันเป็นว่าการทดสอบความรู้ ที่เราได้เรียนมา ไม่เยอะครับลูกเอาวิชาละ10ข้อพอนะปกติเราก็จะสอบกัน 40-50 ข้อแต่ ในสถานการณ์แบบเนี้ย เอา 10 ข้อก่อนทีนี้ครูก็จะหยิบยกหน่วยการเรียนรู้ที่1มามันจะมีอยู่2เรื่อง นะสองเรื่อง เอาแค่นี้ก่อนนะครับส่วนหน่วยที่เหลือเนี่ยเปิดเทอมมาเราก็ค่อยมาเก็บทดสอบกันทีละ5ข้อ10ข้อเก็บคะแนนกันไปว่ากันไปนะครับ แต่เนี่ย ข้อสอบมันจะมีอยู่10ข้อ นะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุด ด้วยการเขียนโจทย์นะครับเขียนโจทย์แล้วก็ เลือกคำตอบที่ถูกต้อง มีช้อย1 2 3 4นักเรียนก็สมมุตินักเรียนเลือกข้อ1นักเรียนก็ตอบข้อ1แล้วก็เขียนช้อยมา ไม่ยาวลูกสั้นๆนะครับเขียนโจทย์ลงในสมุด วันนี้วันที่นักเรียนสอบเนี่ยวันที่11ตุลาคม 2564 ข้อสอบสุขศึกษา นะครับข้อสอบสุขศึกษา นะเขียนบนหัวข้อ สมุด เขียนชื่อให้ชัดเจนนะครับบนข้อสอบนักเรียนก็ เขียนบนหัวกระดาษนั่นแหละสอบวิชาสุขศึกษา วันที่ 11 ตุลาคม 2564 ชื่อเด็กหญิงเด็กชายป 5 ทับอะไร เขียนชื่อลงไปป นะครับ แต่หน้าสมุดเราก็มีอยู่แล้วแหละแล้วก็งานที่ค้างอยู่นะ ที่ครูให้ครูประจำชั้นลีดไปนะครับพยายาม แต่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับแต่พยายามให้เรียนแสดงถึงความพยายามที่จะนำงานนั้นมาส่งแล้วก็งานที่ในสมุดแต่ละคลิปวิดีโอที่ครูลงไปครูให้ทำงานอะไรบ้าง นะครับส่วนใหญ่ก็จะให้จดความรู้ลงในสมุด ความรู้ที่ได้ลงในสมุดบันทึกเป็นหัวข้อหัวข้อเรื่อง นะครับทีนี้ข้อสอบ10ข้อเนี่ยนักเรียนเขียนโจทย์ นะแล้วก็ตอบเลือกตอบข้อใดข้อหนึ่ง ครูจะให้เวลาข้อละประมาณ2 นาทีครึ่งในการเขียนโจทย์แล้วก็คำตอบหรือถ้าใครก็เขียนโจทย์แล้วก็อ่านคำตอบไว้ในใจก่อนแล้วก็ ค่อยกลับมา กลับมาดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับข้อ1ข้อ1ข้อ1เริ่มข้อ1เลย นะ2เรื่อง ระบบย่อยอาหารกับระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ ช้าหน่อย อวัยวะในข้อใดทำหน้าที่ย่อยอาหารทั้งหมดนะย่อยอาหารทั้งหมดนะ ที่ปากเนี่ยมันก็ย่อยอยู่เขาเรียกว่าระบบย่อยอาหารแหละที่ฟันย่อยคือย่อยให้เล็กลงแต่มันยังไม่หมดนะครับมันยังไม่หมดมันไปสุดที่ไหน เขียนโจทย์ ข้อหนึ่งเขียนโจทย์ลงไปแล้วก็เลือกสมมุติเลือกข้อ 1ก็เขียนฟันลำไส้เล็กกระเพาะอาหาร เรียงลำดับ พูดง่ายๆว่า ตั้งแต่เรา ทานอาหารเข้าไปเนี่ยมันผ่านอวัยวะไหนนะครับอวัยวะที่มันเกี่ยวข้อง ไม่ต้องเอา ตัวบรรจงนะครับเขียนตัวปกติครึ่งบรรทัดนักเรียนนี่แหละเขียนให้อ่านออก สระต่างๆสระอีสระอะสระอาใส่ให้มันชัดเจนคือให้มันอ่านง่าย นะครับ ให้อ่านง่าย เป็นระเบียบเรียบร้อยแค่นั้นแหละไม่ต้องเอาสวยครับไม่ต้องไปคัดตัวบรรจงลูก ต่อไปข้อ2ข้อ2นะ ลำไส้เล็กมีหน้าที่สำคัญอย่างไร ลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กมีหน้าที่สำคัญยังไงนะครับสำคัญอย่างไร กรองสารพิษนี่มัน อยู่ที่ไตตับนะระบบย่อยอาหารเนี่ยนะครับ ตัดไปแล้วหนึ่ง <laughs> ตัดไปแล้วหนึ่ง เขียนโจทย์ แล้วก็เลือก ช้อยใดช้อยหนึ่งสมมุติเลือกข้อ1ก็ ตอบมาเลข1เนี่ยลักษณะนี้เลยครับนี่เขียนข้อ แล้วก็เขียนโจทย์มาแล้วก็เลือกตอบ สมมุตินี่ก็ กรองสารพิษออกจากร่างกายแค่นั้นเอง เสร็จก็ขีดบรรทัด ขั้นก็ได้ด้วยปากกาแดง ยังไม่ต้องขีดก็ได้แล้วเสร็จค่อยขีดทีหลัง ต่อไปข้อ3 3นะ ข้อใดคือกากอาหารที่ถูกขับออกจากลำไส้ใหญ่ กากอาหารที่ถูกขับออกจากลำไส้ใหญ่ เขียนโจทย์เขียนข้อ3เขียนโจทย์เลือกตอบข้อใดข้อหนึ่ง อันนี้ไม่ยาว ไปเร็วหน่อยนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะโหลดนาน ไม่เป็นไรเพราะนักเรียนสามารถ กรอกลับมาดูใหม่ได้ ครูให้เวลาประมาณ2นาทีเนี่ยป.5 น่าจะ เขียนทันแล้วนะ ไม่ใช่ป.1 ป.2 นะครับที่มาคัดทีละตัวละตัว ข้อ4นะข้อ4 อวัยวะในข้อใด ทำหน้าที่ขับสิ่งที่ร่างกายไม่ได้ใช้ออกจากปัสสาวะ สิ่งที่ร่างกายไม่ได้ใช้ออกจากปัสสาวะ นี่อยู่ในระบบขับถ่ายปัสสาวะแล้วนะครับ ก็ดูว่าอวัยวะไหนที่มันเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายปัสสาวะ ครับหรือกรองนั่นแหละตัวเนี้ย กรองของเสีย ออกจากร่างกาย ออกจากน้ำปัสสาวะ ที่ให้เวลาคือให้เวลาเขียนโจทย์นะครับ เขียนโจทย์ด้วยเขียนโจทย์ด้วยเพื่อมาตรวจกันจะได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่า มันต้องมีคำถาม เผื่อเราจะได้มาทบทวนกันเวลาเปิดเทอมนะครับ นักเรียนก็จะจำ โจทย์ได้ด้วยว่า ไปหาคำตอบได้ที่ไหน ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสลูกหนูสามารถ ไปหาข้อมูลหรือว่าไปหาในบทเรียนที่เรียนผ่านมาได้เลยนะครับไม่ว่ากันถือว่า เราสอบโดยที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะ ก็ ยกผลประโยชน์ให้ไป แต่ก็ยังดีที่ยังรู้จักค้นคว้าหาคำตอบแค่นั้นเอง นะ ข้อ 5จริงๆครูหวังว่าจะไม่มีใครผิดด้วยซ้ำเนี่ย ถ้าระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายเนี่ย ทำงานผิดปกติจะส่งผลต่อสุขภาพอย่างไร ผิดปกติ จะส่งผลต่อสุขภาพอย่างไร ไป ข้อ 6 2-3 นาทีแล้วลูก การกระทำ ในข้อใดทำให้ระบบย่อยอาหารทำงาน มีประสิทธิภาพ ใครทำอะไรที่ทำให้ระบบย่อยอาหารเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พฤติกรรมแบบไหน ข้อต่อไปข้อ 7เวลาอีก แป๊บนึง เปลี่ยนแล้วนะครับข้อ7แล้วนะ <coughs> โรค กระเพาะอาหาร มีสาเหตุมาจากข้อใด โรคกระเพาะอาหารเนี่ยมันก็จะเจ็บท้องอะไรเจอบ่อยๆนักเรียนเราเนี่ย <coughs> จะไปขอ ยาธาตุน้ำแดงน้ำขาวที่ห้องพยาบาลบ่อยๆเจ็บกระเพาะ เจ็บกระเพาะอาหารสาเหตุมาจากข้อใด อันนี้นานแล้ว โจทย์เลือกช้อยที่คิดว่าถูกต้อง ตอบลงไปข้อใดข้อหนึ่งพร้อมกับเขียนคำตอบด้วย สมมุติ เลือกข้อหนึ่ง ก็เขียนคำตอบด้วยนะครับ ต่อไปข้อ8 <coughs> โจทย์ยาวหน่อย นานหน่อย ข้อใดเป็นการเลือก รับประทานอาหารที่เหมาะสม กับระบบย่อยอาหาร ทานอาหารแบบไหนอ่ะ ถึงจะระบบย่อยอาหารถึงจะทำงานได้ดีอ่ะ ต่อไป ข้อที่9นานแล้ว <coughs> การกระทำในข้อใดที่เป็นอันตราย พฤติกรรมที่เป็นอันตรายต่อระบบขับถ่ายปัสสาวะมากที่สุด นะครับ การกระทำคือพฤติกรรมในข้อใดนี่แหละนะครับการกระทำในข้อใด พฤติกรรมในข้อใด การกระทำของใคร เป็นอันตรายต่อระบบขับถ่ายปัสสาวะมากที่สุด เดี๋ยวข้อสุดท้ายข้อที่10นะครับ ไปข้อที่10 โจทย์ยาวหน่อย <coughs> การกระทำในข้อใดส่งผลให้ระบบย่อยอาหาร และระบบขับถ่ายปัสสาวะ ทำงานผิดปกติ การกระทำคือพฤติกรรมในข้อใดนะครับ ที่ทำให้ระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายปัสสาวะทำงานผิดปกติ ก็ทำไปนี่ก็ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ส่วนการส่งงานเนี่ยคุณครูประจำชั้นก็จะนัดไปนะครับ ที่แน่ๆก็คือวันที่15นี่แหละที่จะต้องมาส่งงาน นะครับพร้อมกับมารับนมแล้วก็มันจะมีเงินค่าอาหารกลางวันที่ผู้ปกครองต้องมารับอยู่แล้วนักเรียนก็ เอาสมุดนั้นฝากคุณพ่อคุณแม่มาส่ง นะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมาเองก็ได้ลูกให้ มาคนเดียวใครสักคนหนึ่งก็ได้ เนาะเพื่อลดความแออัด นะครับ ไม่ต้องมาทั้งหมด หรือนักเรียนทำงานเสร็จใส่แพ็คใส่ซองมีงานอะไรทุกวิชาแหละ เขียนไว้ให้ชัดเจนแล้วก็ ให้คุณแม่เอามาเลยรวมมาคุณพ่อคุณแม่มาใครคนใดคนหนึ่งมานะ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมา หลายคน นะครับเพื่อลดความแออัดในสถานการณ์ภาวะโรคติดต่อแบบนี้เนาะ นักเรียนก็ทำเป็น สัตว์เป็นส่วน นะครับแต่ละวิชาของครูก็จะมีใบงานไม่กี่ใบแล้วก็สมุดเล่มหนึ่งเขียนชื่อห้องเลขที่ให้ชัดเจน แค่นั้นเอง นะครับ ก็มาส่งไว้ที่คุณครูประจำชั้นเลย นะเดี๋ยวคุณครูจะไปรับแล้วก็มาตรวจ ให้คะแนนพวกเรา นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ หมดแล้ว10ข้อ นะทำลงในสมุดแล้วก็เลือกคำตอบคำตอบใดคำตอบหนึ่งส่งงานวันที่15นะครับ หรือนักเรียนฟังครูประจำชั้นอีกทีหนึ่งเผื่อมันจะมีอะไร คาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ ดูครูประจำชั้นจะแจ้งไปคือเขาจะให้มาส่งพร้อมกันทั้งหมดนั่นแหละทุกวิชาแหละนักเรียนมีเวลาเคลียร์งานมาตลอดเลยนานแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ